อาจารย์มาขอจับไพ่เสี่ยงทายเหมือนเดิมนะคะ ว่าวันนี้ท่านจะมีโชคไหม ไพ่เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามแล้วก็เบอร์สี่เนาะนะคะอ่าลองคิดว่าค่ะเราเลือกเบอร์ไหนพิมพ์มาก็ได้นะคะในคอมเมนต์หรือคิดในใจนะคะอย่าโกงกันนะไพ่ใครเลือกไพ่เบอร์หนึ่งนะคะอ่าสองไม้เท้าคุณจะเจอเพื่อนใหม่นะคะหรือว่าจะมีคนมาช่วยเหลืออุปถัมภ์หรือว่าจะเจอแต่กัลยาณมิตรที่ดีนะคะบางคนไม่มีแฟนมีเกณฑ์เจอแฟนเนอะบางคนอาจจะกำลังจะหาหุ้นส่วนได้เจอหุ้นส่วนแน่ค่ะบางคนขอความช่วยเหลือมีเกณฑ์ได้ความช่วยเหลือค่ะไพ่ใบที่สองเป็นไพ่ของ Justice นะคะ Justice เป็นไพ่ของความยุติธรรมเป็นไพ่ของความดีงามเนาะใครเลือกไพ่ใบนี้นะคะจะทำอะไรประสบความสำเร็จความก้าวหน้าแต่ต้องทำบนความถูกต้องเนาะพูดง่ายว่าถ้าซื้อลอตเตอรี่ต้องซื้อลอตเตอรี่รัฐบาลนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เลือกใบที่สองนี้นะคะทำอะไรพูดจริงๆว่าประสบความสำเร็จแน่นอนค่ะไพ่ใบที่สามนะคะโอ้ยโชคดีจังเลยใครเลือกไพ่ใบที่สามเป็นไพ่ The Sun ค่ะไพ่ The Sun นี่ประสบความสำเร็จในทุกๆด้านความรักการเงินโชคทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะการงานไพ่ใบสุดท้ายราชินีเหรียญค่ะมาแล้วค่ะราชินีถือเหรียญเพราะฉะนั้นเนี่ยใครได้ไพ่ใบที่สี่นะคะก็จะมีคนนำเงินนำทองมาให้อาจจะเป็นผู้หญิงนะอายุตั้งแต่สามสิบห้าถึงสี่สิบอัพขึ้นเราขึ้นมาบางคนนะเจ้านายมาบอกเลยเอ้ยจะได้เงินโบนัสเจ้านายอาจจะเป็นผู้หญิงเนาะหรือว่าบอสเป็นผู้หญิงหรือว่าติดต่องานให้ติดต่อกับผู้หญิงนะคะได้เงินได้ทองแน่นอนค่ะขอให้โชคดีนะใครเลือกไพ่ใบไหนขอให้ได้ประสบความสำเร็จเพราะถือว่าเป็นไพ่ดีทั้งหมดเพียงแต่ว่าจะดีมากดีน้อยแต่จริงๆถือว่าเป็นไพ่ดีทั้งหมดค่ะ